หลายท่านนะครับไม่เชื่อนะครับว่าชุดตรงเนี้ยครับหมื่นห้าได้ครบชุดเลยรวมหน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว เชื่อไหมฮะถ้าไม่เชื่อไปถามลูกค้าเลยนี่ครับลูกค้ามารับเองถึงหน้าร้านครับ สวัสดีครับอันนี้ลูกค้ามารับเครื่องนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ลูกค้ามาจากไหนครับ
มาจากหนองจอกค่ะ
หนองจอกมีนบุรีนะครับผมอันนี้ได้เห็นเครื่องแล้วได้ได้จริง ๆ ใช่ไหม
ใช่
เออโอเคตามนี้ครับเดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะครับว่าชุดนี้ครับเล่นอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างนะครับมาดูกัน มามาที่ชุดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Workstation Stream Game
เลือกเคสไว้
หรือว่าจะเป็นไลฟ์สดขายของขายสินค้านะครับสามารถเปิดหน้าเว็บได้ดูครับ
เคสไอตัวไอตัวคอ ตอนแรกไม่ใช่ตอนแรกตอนแรกอะเลือกไว้แต่ทีนี้ได้เป็นอีกสเปคหนึ่งแล้วอันเนี้ยสเปคที่เขาจัดมาเอง
อืม นี่ครับ ดูครับ
ก็เลยได้เป็นอันนี้
ดูครับ ดูครับ อ่า ดูครับ ยังไม่ยังไม่หมดนะเนี่ย อันนี้เปิดไปทั้งหมดประมาณ โอ้โห ไม่นับไม่ถ้วนแล้วครับ เรามาดูกิน ซี พี ยู กินแรมไปเท่าไหร่กัน กินไปทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ เป็นไปได้เหรอเนี่ย เนี่ย กินไปทั้งหมด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็ยังสามารถเปิดได้อีก อ่ะ หลายคนบอกว่า เฮ้ย พี่มันจะกระตุกหรือเปล่า เรามาดูที่ YouTube กัน ปึ๊บ เปิดปุ๊บมาปั๊บเลย อ่ะ เปิดปุ๊บเข้าปุ๊บแบบนี้เลยฮะ นี่แบบนี้เลย อ่า ชุดนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้ครบชุดครบเซ็ตครับ มากับ Intel Core ไอ สาม สิบหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะ อันนี้มีตัว on board ด้วย แล้วก็ตัวการ์ดจอครับ แรงๆ เลยเป็น Gaming X ครับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ครับ แรม สิบหก กิก เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิก และจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว Expo ตัวนี้ครับ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะ แล้วอุปกรณ์ของแถมครบชุดเลย ไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi เครื่องนี้ครับ หมื่นห้าพัน บาทจากทีมคอมครับ นี่ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ
<laughs> ดีค่ะ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องนะฮะ บ๊ายบาย โอเค เจอกัน ไป